ฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเวิน
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
แบบนี้ น้องก็จะมี โชคเข้ามาหรือว่ามีมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่ FC เข้ามาหรือว่ามีคนคอยสนับสนุน support เข้ามาแบบนี้ เป็นก้อนตลอดเลยนะครับพี่น้องถือกระแสดราม่าบัดใด ก็จะเป็นมาลัยพวงใหญ่บัดนั้นนะครับนี่คือถึงบ่งบอกว่า บุญบารมีของน้องสูงไงครับ ผู้ใดก็ตามที่จะมาคิดร้ายกับครอบครัวน้องหรือ ที่จะ มากระทำการร้ายๆกับครอบครัวน้องนะครับ ทุกคนก็จะได้รับผลกรรมนะครับ จะได้รับผลกรรม ทั้งกายและใจเลยนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทำหรือว่าเหตุภายในชีวิตก็จะตกต่ำลงไปนะครับ สิบ่มีอีหยัง สามารถทำลายน้องและครอบครัวน้องได้นะครับ ทุกคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี จะแพ้ภัยตนนะครับแค่คิดซื่อๆนะพี่น้อง แค่คิดบ่ดีก็รู้สึกห่อนเนื้อห่อนตัวห่อนใจแล้ว แล้วถ้าทำไม่ดีเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับ ความเป็นอยู่ชีวิตก็จะตกต่ำลงนะครับ เป็น ไม่ต้องรอถึงด้นเลยนะ คือเห็นผลทันตาเลยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ คลิปเปิดหัวเรื่องคลิปเปิดหัวข่าวของสายล่าวันนี้ เป็นคลิปของ บ่าวโทนนะครับ ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ เป็นข่าวเป็นอะไรที่ เป็นกระแสมาเมื่อวันสองวันเกี่ยวกับ มีบุคคลที่ไม่หวังดีต่อครอบครัวของน้อง จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเรียกว่าทำลาย ชื่อเสียงหรือเจาะจงทำลายเป็นตัวบุคคล ทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างเพื่อ จะให้เป็นผล สำเร็จของตัวเอง นี่นะครับ เป็นอะไรที่สายล่า เห็นมาแล้ว2 วัน ได้เห็นข้อมูลข่าวมาแล้วแต่ว่ายังไม่ทันพูด ก็วันนี้มีโอกาสก็เอามาหยิบยกมาพูดดีกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มัน มันเป็นการบ่อนทำลาย จะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม นี่แหละครับ เวทมนต์ดำทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าเชื่อ ไสยศาสตร์ มีจริง ถ้าไสยศาสตร์ไม่มีจริงสายล่าจะไม่เชื่อเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่มีความลี้ลับอยู่ในกายของอุ๋งอิงนี่แหละครับ ทำได้แม้แต่ ความต้องการของตัวเอง จะด้วยวิธีใดจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็จะทำเพื่อเขาเรียกว่า เพื่อความใคร่ ของตัวเอง เอาไสยศาสตร์ มาทำใส่ อุ๋งอิง นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคำสุภาษิตโบราณบอกว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด คำว่ามารไม่มี บารมีไม่เกิด ปกติคำนี้ ก็จะเป็นคำที่ เขาเรียกว่า สิ่งมหัศจรรย์ที่คุ้มครองในตัวบุคคลคนนั้น ถ้าไม่มีมารบารมีของเขาก็จะไม่แผ่ไพศาลออกมา เพราะว่าการแบ่ง เขาเรียกว่าการแผ่บารมีออกมาเพื่อกำจัดในสิ่งที่ชั่วร้ายที่จะมาเข้ามาแผ่วพานตัวเองนี่แหละครับพอมีมารบารมีของอุ๋งอิงก็เริ่มแผ่เริ่มบานขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายอุ๋งอิงได้ คนที่คิดไม่ดีก็มีให้เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงผลสุดท้าย แพ้ภัยตัวเองหมด เห็นมาหลายนักต่อนักแล้วนะครับ นี่แหละครับ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็จะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกล ก็จะเอาด้วยมนต์ จะเป็นมนต์ที่ดีหรือไม่ดียังไง สิ่งหลายๆพวกนี้ก็จะสู้ความดีของนางฟ้าไม่ได้ ทางหลวงปู่สุข แห่ง วัดป่าสันติสุข วัดป่าแสนสุขสันติธรรม อยู่ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดของหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขนี่ ท่านรู้ ว่ามีอะไร นี่แหละครับเขาเรียกว่าบารมีของอุ๋งอิง ทุกสิ่งทุกอย่างหลวงปู่ก็ ปลุกเสกน้ำมนต์เพื่อเอามาให้อุ๋งอิง ปัดรังควานสิ่ง ที่ไม่ดีที่อยู่รอบบ้านออกไปนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สิ่งพวกมารพวกอะไรนี่จะเข้าไม่ถึงตัวน้องแน่นอนเพราะว่าบารมีของน้อง มีอยู่ตลอด ไม่ต้องดูอื่นดูไกล หลวงปู่รู้หลวงปู่ก็ ต้องรีบ ทำน้ำมนต์มาให้หลานสาวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าไม่ถึงในตัวอุ๋งอิงแน่นอน ไม่ใช่แต่หลวงปู่สุข อย่างท่านพระครูบุญหนุนก็เคยมาปัด เขาเรียกว่า มาปัดรังควานสิ่งชั่วร้ายออกรอบบ้านไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่มาทำการวางเสาเอกเสาโททุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับขนาดพระเกจิดังๆเขา เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มครองปกป้องปกปักรักษา ใน ทุกตารางนิ้วที่เป็นกายของอุ๋งอิงนี่แหละครับ เขาเรียกว่าบารมีของอุ๋งอิง เยอะ แล้วที่สำคัญพวกมารก็ไม่สามารถมาผจญได้ จะทำด้วยทุกวิถีทางอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ ไม่สามารถ มาทำร้าย อุ๋งอิงได้แน่นอนแต่ล่าเชื่ออย่างนั้นแล้วคนที่คิดไม่ดีมันก็มีอันเป็นไป สิ่งไหนที่คิดจะทำลายน้องไม่เคยได้สำเร็จสักทีไม่เคยสำเร็จ สายล่าเห็นมานักต่อนักก็เคยเป็นข่าวมาแล้ว ก็สุดท้ายแพ้ภัยตัวเอง ตัวเองก็ต้องออกมา ขอโทษนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิงมีอยู่ตลอด และ บารมี มีอยู่ ทั่วรอบบริเวณ ที่เป็นบริวารของอุ๋งอิง นี่แหละครับ วันนี้สายล่าเมื่อเช้า ไปมาแล้วรอบหนึ่งอยู่ที่หน้างานแต่ว่าทีมงานยังอยู่ในช่วงกำลังเดินทาง ไปเห็นแต่รถแอดมินอยู่ก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนน่าจะพักผ่อน นี่แหละครับก็มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยอยู่ในไลฟ์สดของช่อง พ่อพญาอาทิตย์กำลังเดินทาง ช่วงแวะเข้าปั๊มก็ได้พูดคุยกัน ไปคอมเมนต์พูดคุยนี่แหละครับตอนนี้กำลังเดินทางมาเดี๋ยวอีกสักหน่อยสายล่า ก็จะไปที่หน้างานอีกรอบ แต่งตัววันนี้ ต้องให้เข้ากับบรรยากาศ ของ FC <laughs> ครับอากาศร้อน วันนี้อากาศร้อนมากได้ข่าวว่าจะมีพายุด้วยแต่สายล่านี่ดูหลายรอบแล้วว่า ในเขตของอำเภอหนองหงส์จะมีไหมเท่าที่ดูมา มี 10% เพราะว่า บ้านสายล่าหนองหงส์จะติดเป็นเขตติดต่อกับนครราชสีมาแต่พรุ่งนี้เต็มคาราเบลวันที่ 9 มาแน่นอนวันนี้อาจจะมี มาหยอกๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็คงจะราบรื่นไปด้วยดีสายล่าคิดไว้อย่างนั้นก็ขอให้งานคืนนี้ราบรื่นเรา มาช่วยกันเขาเรียกว่า ช่วยกัน เชียร์วันนี้เชียร์หรือยังครับ เพลงใหม่ของบอสปล่อยวันนี้แล้วครับ ไปดูนางเอก MV กัน เป็นอะไรที่น่ารักมาก หัวใจคิดฮอด เป็นเพลงที่เพราะ เป็นอะไรที่สายล่า ชอบมากเพลงนี้เขาเรียกว่าเพลงในตำนานอีกเพลงหนึ่งครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับ สิ่งมหัศจรรย์พวกมารที่จะมาผจญในตัวของน้องยังไงก็ไม่สามารถ มาผจญมาทำร้ายมาทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในตัวน้องได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิงเขามีเกราะป้องกันตัวเขาเรียกว่ามีเวทมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบกาย มารพวกนี้ ไม่สามารถผจญได้ครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวของสายล่าในครั้งต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ยังไม่ทันจบครับสายล่าจะบอกซะก่อนนะครับว่าคืนนี้ถ้ามีโอกาสสายล่าจะ ถ่ายคลิปให้ดูแต่ถ้าเกิด ไปขออนุญาตเขาแล้วถ่ายไม่ได้ ก็ไม่ถ่ายเพราะว่าอันนั้นมันเป็นกฎระเบียบในองค์กรเขาเราต้องให้เกียรติเขาถ้าบรรยากาศรอบนอกอาจจะถ่ายได้สายล่าก็จะเก็บภาพบรรยากาศนั้นมาให้ดูนะครับแล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ